ตัวของผมเองเนี่ยโควิดครั้งที่แล้วนี่คือบอกเลยว่าไม่ทันตั้งตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปเป็นเราจะเรียนเรียนบทนี้จบปุ๊บ ก็ quiz เลย เรียนบทนี้จบปุ๊บแล้วก็ quiz เลย อันนี้อันนี้คือของโควิดครั้งที่แล้วนะครับเขาบอกเลยโควิดครั้งที่แล้วคือเรียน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 แล้วอยู่ดีประกาศตู้มออนไลน์ โอ้ตอนนั้นนี่คือ ว่ามันเกิดความระส่ำระสายในวงการการศึกษาเหมือนกันทั้งในมหาลัยผมว่าเยอะมาก คำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยมากคือ อาจารย์มั่นใจยังไงว่าเด็กไม่ลอกกัน อู้ เราก็ตอบตรงๆว่า ผมก็ไม่สามารถบอกได้เลยครับ ว่าเด็กจะลอกกันหรือไม่ลอกกัน สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ ผมชอบที่อาจารย์จูนพูดมากเลย คือคำว่า trust เชื่อใจเด็ก จะถามว่าเราไม่ได้เชื่อใจเด็กแบบว่าอยู่ดีๆก็ ปล่อยข้อสอบอ่ะเราก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขานะครับ แล้วก็บอกว่าเราเชื่อใจเด็ก สิ่งที่ผมทำคือผมบอกกับเด็กแบบนี้ ผมบอกว่า ผมผมเข้าใจว่า ผมเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะ จริงๆถ้าเกิดผู้ฟังท่านไหนรู้ว่าผมสิ่งที่ผมทำมันมีหลักการหรือทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวข้องแล้วมันตรงกันก็บอกผมได้นะ ผมเชื่อว่าคนทุกคนน่ะมี self esteem มีความ มีความเขาเรียกว่า มีความภูมิใจในตนเองอยู่ระดับหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เขายอมทำอะไรที่มันลด self esteem ตัวเองได้ เขาต้องอยู่ในสถานการณ์ที่จนตรอกจริงๆ ผมคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมประกาศกับเด็กเลยคำว่าประกาศผมคือเราคุยกัน ผมบอกผมเน้นคุย ผมบอกเลยว่าครูไม่สามารถ ระบุ สมมติถ้ามีคนมาถามครูนะว่าพวกเราลอกกันหรือเปล่า ครูบอกครูตอบได้เลยว่าครูไม่สามารถบอกได้เลยว่าลอกหรือไม่ลอก แต่ครูมั่นใจว่าถ้า ทุกคนมีความภาคภูมิใจในตนเอง เพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าทุกคนจะพยายามทำด้วยตนเอง ทีนี้สิ่งที่ ครูจะช่วยพวกเราได้ สิ่งที่ครูจะช่วยพวกเราได้นะ คือครูจะสอนยังไง แล้วครูจะออกเนื้อหาทดสอบตาม แอล โอ ตามที่ครูบอก มันจะไม่มีข้อสอบที่ยากเวอร์ มากกว่าสิ่งที่เราเคยเจอในในชั้นเรียน ข้อสอบทุกอันครูอธิบายได้ว่าโอเค ตรงนี้คิดอย่างนี้ ตรงนี้คิดอย่างนี้ แล้วมันก็มีหลักการ support รองรับตาม แอล โอ ครูสอนยังไง ครูจะออกตัวอย่างออกข้อสอบคล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูสอน อาจจะมีเปลี่ยนตัวเลขประยุกต์บ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นครูมั่นใจว่าถ้าเราดูวิดีโอ เราทำการบ้านด้วยตนเอง เราถามครูเวลาไม่เข้าใจ ครูมั่นใจว่าพวกเราต้องทำได้ แล้วครูก็ ทำได้แค่นี้จริงๆ แล้วผลปรากฏว่า คะแนนมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับอาจารย์ คะแนนค่อนข้างกระจายตัวเป็นไปตาม normal curve เลย แล้วจริงๆเนี่ยคือเป็นความรู้สึกผิดกับเด็กคนนึงเหมือนกัน แต่ดีนะเรายังไม่ได้คุยกับเขา คือพอพอพอเราเทอมสองเราตัดเกรดออกมาโชะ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 มันมีเด็กคนหนึ่งที่แบบเทอมแรกอ่ะอาจารย์เด็กได้ dog แต่พอเทอมสองอ่ะออนไลน์ด้วยอ่ะได้ออกมาได้คะแนนได้เกรดออกมาดีเลยอ่ะ B หรือ C เนี่ยขึ้นมา B เลยโอ้ตอนแรกเราก็คุยกับอาจารย์ผู้สอนอีกท่านหนึ่งว่า เราโอ้ตายแล้วเด็กจะลอกไหมเนี่ย เรามารู้ตอนตัดเกรดตอนสิ้นเทอม แต่ด้วยความโชคดีคือ เราอะก่อนที่มันจะโควิดอะเรามีการสอบในชั้นเรียนด้วย เพราะฉะนั้นมันมีคะแนนที่แบบเรา assess เขาแบบที่เป็น on-site อะยังไงเรามั่นใจว่าเขาไม่ได้ลอกกันแน่ๆ แล้วเราเอาคะแนนตรงนั้นมา match กัน เราพบว่า โอ้เขาไม่ได้ลอกเขาทำได้จริงๆ เพราะตอนที่ on-site เขาก็ทำได้ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้เด็กสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆนะจากเทอมหนึ่งที่เรียนไม่ได้เลยกลับมาพอเทอมสองแล้วยิ่งเจอออนไลน์ด้วย เขารับผิดชอบมากขึ้น เขาทำได้มากขึ้น โชคดีมากที่เรายังตอนนั้นเรายังไม่ได้ไปถามเด็กนะว่าเออครูว่าคะแนนเราแปลกๆเราลอกไหมโหถ้าเกิดถามไปผมว่าเด็กคงเราเราความรู้สึกผิดจะมาตกที่เรา เพราะเราจะทำให้เด็กเขาเชื่อว่าเราไม่ได้ trust เขาจริงๆ โชคดีมากตอนนั้นที่เรามีการ benchmark คะแนนอะไรเอาไว้ค่อนข้างละเอียดพอควรในเทอมนั้น ส่วนส่วนมาเทอมนี้นี่ผมเห็นมีคนบอกมีบอกว่าให้ปฏิญาณตน ปีนี้สิ่งที่เราคุยคุยกันผมสอนอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ผมให้เด็กเซ็นฟอร์มที่เรียกว่า plagiarism form เราก็อธิบายเขานะครับ คือไม่ใช่แค่เซ็นอย่างเดียวนะครับ ผมผมสังเกตหลายหลายอย่างคือให้เขาเซ็น แต่เราไม่ได้บอกเขาว่าอะไรคือคำว่า plagiarism เพราะฉะนั้นเราก็อธิบายว่าคำว่า plagiarism มันประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง คืออธิบายให้เขาฟังก่อนเริ่มต้น แล้วเราก็พูดคุยกับเขาเหมือนกับที่เราทำในเทอมที่แล้วว่าโอเค การเรียนการสอนจะเป็นแบบนี้นี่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 นะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จบมาอย่างนี้ ทีนี้อาจจะช่วยตอบคำถามอาจารย์ สอบปากเปล่านี่ผมอาจจะตอบไม่ได้ แต่ผมมาสอนคลาสหนึ่งเป็นร้อยคนคำถามแล้วผมตรวจงานยังไง ผมต้องตายแน่เลย quiz บาง quiz ครับ ผมพยายามใช้เทคโนโลยีมาช่วยอย่างเช่นใช้ Google Form พยายามเขียนโจทย์ใน Google Form แล้วก็ให้ให้เด็ก ให้เด็กมามาทำดู ให้เด็กเข้ามาลองทำดู เดี๋ยวผมอาจจะเปิดแชร์ให้อาจารย์ดูตรงนี้ อ่า ถอยกลับไป ทีเนี้ยปัญหาที่ผมเจอใน Google Form คือถ้าเกิดเด็กทำครั้งแรกเขาจะไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ชำนาญ อาจจะมีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ คือสิ่งหนึ่งเหมือนที่ผมบอกผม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 ค้นพบว่าจะออนไลน์เนี่ยเราต้องให้เขาคุ้นชินกับระบบเหมือนกัน อาจารย์ลองนึกง่ายๆหรือ ท่านผู้ฟังลองนึกง่ายๆ ตอนเราสอนออนไลน์ครั้งแรกเรายังไม่ชำนาญเครื่องมือหู มันเป็นอะไรที่มันยากมาก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมผมช่วยเด็กก็คือผมให้เขาทำในสิ่งที่ ฝึกเขาให้เขาคุ้นเคยกับแพลตฟอร์ม ตัวอย่างเช่นเนี่ยผมเพิ่งสอบไปมี comprehensive แบบนี้ครับ ผมก็จะมีข้อสอบที่เรียกว่า mock exam ซึ่งเป็นข้อสอบที่เราจะพบเจอกันในในต่างประเทศอย่างตอนผมเรียนเด็กๆอาจารย์ก็บอกมี mock mock ก็คือทำให้เขารู้ว่าอุ้ยทำแบบนี้ทำแบบนั้นอะไรแบบนี้ครับเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะข้อสอบเป็นแบบนี้ ก็จะใกล้ๆกับข้อสอบข้อสอบจริงคือสไตล์ลักษณะการวางโจทย์อย่างน้อยทำให้เขารู้ว่าเวลาเขาเข้าไปใน Google Form เนี่ยเขาต้องเจอลักษณะที่เป็นแบบนี้นะ เจอลักษณะที่เป็นแบบอย่างนั้นนะอะไรแบบนี้เขาจะได้คุ้นชินกับระบบตัวแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ด้วยแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นการ train เป็นการฝึกเขาไปในตัวด้วยเหมือนกันครับ ทีนี้ ไม่รู้ตอบได้เลยหรือเปล่าเห็นบอกว่ารบกวนสอบถามวิทยากรทั้งสองท่านเกี่ยวกับ formative assessment อ่ะของผมเองอย่างที่ผมแชร์ให้อาจารย์ดูก็คือ ผมใช้ทั้งตัวการถามตอบในห้องตัว Google Classroom อย่างอาจารย์จะเห็นว่าใน Google Form ของผมครับ มีตัวที่สแกน เหมือนที่ผมโชว์ไปแล้ว เราจะเข้ามาตอบคำถามแบบนี้ได้ แล้วผมก็สามารถเข้าไปเช็ค response ของเขาได้ แล้วผมก็ดูแล้วอ๋อเด็กตอบถูกกัน อย่างนี้ผมเห็นแล้วอ๋อ เด็กตอบถูก ยี่สิบ คนละโอ้เป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในห้องของห้องเรียนที่เข้ามาทำตอบถูก เก้าสิบเอ็ด ถูกแต่ว่าเรื่องนี้ผมมั่นใจละ เด็กพอได้ ผมไม่ต้องเน้นเยอะตอนทำ tutorial แล้วผมก็มีการคุยกับ ที เอ ว่าโอเค เรื่องนี้น้องได้แล้วนะเราอาจจะไม่ต้องเน้นเยอะอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในตัว assess อ่า formative assessment ของผม การถามตอบในห้องเหมือนที่ผมเรียกเด็กแล้วก็ถามตอบแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ตัว Kahoot เนี่ย ครับที่ตะกี้ผมบอกอาจารย์ว่าเนี่ยผมเอามาใช้ใน lab นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะของผมอ่ะมันไม่ใช่เป็นเหมือน quiz ก่อนหรือ quiz ท้ายคาบนะครับ คือเรียนไปผมบิวสไลด์ลงไปใน Kahoot เลย อันนี้เป็นสไลด์เป็นสไลด์แบบนี้ครับ เป็นหน้าหน้า อันนี้ยังไม่มีการเล่นเกมอะไรทั้งนั้นก็เป็นสไลด์แล้วก็สอนไปใน Kahoot แล้วพอถึงอันเนี้ยก็จะเป็นคำก็จะเป็นตัวข้อคำถามเป็น quiz เห็นไหมครับอาจารย์จะเห็นตรงนี้เป็นสไลด์เป็น quiz คือเราทำมีตัวอย่าง quiz แล้วก็ assess เขาไปเรื่อยๆ คือผมมีความรู้สึกว่าถ้าอะไรมันเป็นกระบวนการที่มันเป็นเป็น procedural ที่มันเป็น step step แล้วมันหลายขั้นตอนทำอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า work ซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้ผม คือผมใช้คำว่าผมโชคดี เหมือนเหมือนคำพูดพี่ติ๊กเหมือนมาก่อนการแต่มาก่อนการแบบงงๆ คือจริงๆเทคนิคที่ผมใช้อันเนี้ย ผมอะเริ่มลองใช้มาในตอนก่อนหน้านี้ตอนที่มันยังไม่เกิดโควิด คือเทอมหนึ่งอะผมสอน onsite ในห้อง มันเป็นช่วงที่เขาผ่อนคลายแล้วผมลองกับวิชาหนึ่งคือบิวสไลด์เข้าไปเลย แล้วก็สอนไปทำไปสอนไปทำไป ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับวิชาที่มันเป็นวิชาที่มันใช้การคำนวณใช้ตัวเลข แล้วเราสามารถ assess เขาได้เดี๋ยวนั้นทันทีเลยว่าได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ตรงไหน แล้วถ้ามันทำในห้องได้ ตอนที่ผมทำในห้องผมแบ่งให้เด็กเขานั่งเหมือนเหมือนที่พี่จูนบอกครับ สลายสลายสลายห้องให้เขานั่งเป็นกลุ่มสี่คนสี่คนสี่คน ผมสอนคลาสนั้นใหญ่มากเกือบร้อยคน วิธีที่ผมใช้คือ ผมบอกเลยว่าครูอาจจะช่วยตอบคำถามเราไม่ได้ทุกคนนะครับ เราต้องช่วยกัน ห้องเรียนนี้ไม่ใช่ห้องเรียนของครู แต่เป็นห้องเรียนของทุกคน เพราะฉะนั้นครูจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่ห้าคน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ทุกคนควรทำคือ ทุกคนควรปรึกษาเพื่อนกันเองในกลุ่มก่อน ถ้าไม่มีใครคนใดในกลุ่มตอบได้ยกมือเดี๋ยวครูจะเข้าไปช่วยหลายกลุ่ม แล้วตรงนี้มันจะแบ่งเบาภาระตอนที่เราสอนไปได้เยอะมากเลย เราไม่ต้องเข้าไปหาทุกกลุ่มเพื่ออธิบาย อย่างเช่น ในห้องมี เก้าสิบ คนแบ่งกลุ่มละ ห้า คนอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ กลุ่ม ผมไม่จำเป็นต้องเข้าไปหาทุกกลุ่ม แต่เข้าไปแค่บางกลุ่มที่เขามีปัญหาจริงๆได้ เพราะเราต้องเชื่อมั่นว่าในกลุ่ม สี่ห้า คนต้องมีเด็กคนหนึ่งหรือสองคนที่อย่างน้อยเขาต้องทำได้ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าใช้แล้ว work มากครับ ก็อาจจะแชร์แชร์เท่านี้ก่อน formative assessment ครับ